คือข้อดีของหนูที่คุณหมอบอกก็คือหนูเป็นคนที่แบบ ปรับตัวกับภาวะที่เป็นอยู่ได้เก่งแต่ว่าบางทีพยายามปรับแล้วแต่ว่าเคมีในสมองเขาไม่ปรับตามค่ะ
อืม
แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องของภาวะอารมณ์ล้วนๆนะมันมีเรื่องของสารเคมีที่ไม่สมดุล
ใช่
มันคือความเจ็บไข้ได้ป่วย
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เขารับรู้เขาแม้แต่เป็นคนที่พาเราไปหาหมอด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะปกติหนูปรับตัวมาตลอดกับภาวะนี้เพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้เป็นหนัก
ค่ะ
ถ้าเราแบบเราเทียบกับคนอื่นหรือเราไปทำแบบทดสอบเราไม่ได้เป็นหนักนะแต่มันมีวันหนึ่งที่หนูทะเลาะคุณแม่หนักหนักเลยแล้วเหมือนแบบ หนูหยุดร้องไห้ไม่ได้เรารู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยมันคือแบบเราต้องไปหาหมอแล้วแหละ เราก็บอกเขาเขาก็แบบพาไป
มันมีความสัมพันธ์แบบรอบไหนหรือการทะเลาะกันรอบไหนไหมคะที่อยู่ๆน้องก็ทำให้น้องรู้สึกดิ่งเพราะว่าเป็นภาวะเรื่องของซึมเศร้า
หลายรอบค่ะคือพวกหนูทะเลาะกันค่อนข้างเยอะมากๆมันมีบางเดือนที่แบบวันเว้นวันเลยค่ะ
ในความรู้สึกของหนูเริ่มรู้สึกว่าการพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา
ค่ะ
เริ่มไม่มีความสุขแล้ว เริ่มไม่โอเคแล้วณตรงนั้นเราตัดสินใจยังไงคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วความในความสัมพันธ์พวกหนูปรับกันมาจน มันเกิดการจะเลิกกันประมาณแบบ 3-4 รอบแล้วค่ะจนมันมีแมตช์หนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูแบบ หนูไม่อยากปรับแล้วหนูเหนื่อยแล้วอะค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูพยายามจะเป็น สิ่งที่ดีที่สุดให้เขาแต่ว่ามันดีสุดของหนูได้เท่านี้แต่มันเหมือนแบบมันห่างไกลจากคำว่าดีที่สุดของเขาอีกไกลมากเลยหนูเลยรู้สึกว่างั้นเราแบบงั้นหนูแบบหนูไม่อยากปรับแล้วงั้นเราลองแบบ เป็นตัวเองกันเลยได้ไหมอะ
คือทั้งหมดทั้งปวงนะรู้สึกว่าแบบเราโจมตีอีกฝั่งหนึ่งว่าดูเขาเป็นคนงี่เง่าหรือแบบเราปรับตัวนะ
ไม่ใช่
คือในอีกด้านหนึ่งถ้าให้พูดตรงๆก็คือเขาก็ปรับตัวเขาก็พยายามนะไม่ได้บอกว่าเขาไม่พยายาม
เขาก็ปรับเหมือนกัน ใช่เขาก็ปรับเยอะเหมือนกันค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพียงแต่ว่าปรับแล้วมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ปรับ
ใช่คือเขา
ไม่แต่ทำไมไม่รู้พี่เข้าใจทั้งสองฝั่งเนาะ
แล้วก็เป็นแบบนี้อยู่
ใช่เพราะว่า
ถูกต้องถูกต้อง
พี่เข้าใจทั้งสองฝั่งจริงๆ
เขาก็พยายามจะปรับให้หนูเยอะเหมือนกันจนแบบเราทำเกินตัวกันทั้งคู่ในการปรับให้กันแล้วมันเลยทำให้เราไม่เป็นตัวเองมันเลยยิ่งทะเลาะกันเข้าไปใหญ่อะ
ความไม่พอดีอะเอา
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆนะคะคือความไม่พอดีของคนสองคนจริงๆเราก็พยายามจะ
ใช่ค่ะ
แก้ไขปรับจูนกันแต่ในที่สุดแล้วมันคือคนสองคนที่ไม่พอดีกันนะพี่
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ได้แปลว่าไม่รักนะผมว่ามันน่าจะพิสูจได้ว่าความพยายาม
ใช่ใช่ปัญหาสำคัญที่สุดคือเขารักกัน
ใช่แล้วพอรักแล้วมันพยายามฝืนตัวเองบางทีมันเหนื่อยมากมันเหมือนมันเปลืองแบตมากอ่ะคือเพราะรักไงเขาก็เลยจะรู้สึกเหมือนกับจะมีความน้อยใจจะมีความ
ใช่
ทำไมเธอไม่มีเวลาให้ฉันไปกินข้าวกับเพื่อนก็บอกทำไมไม่มาเจอฉัน
ใช่ก็มีค่ะ
อะไรแบบนี้
แต่แพรวาก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเพื่อนมาก
ใช่ค่ะถ้าเพื่อนกับแฟนหนูเลือกเพื่อนค่ะหนูอ่ะให้เพื่อนเป็นแบบสำคัญกว่าคุณนะ เพราะว่าถ้าสมมติเราอยู่กับเขาแล้วเพื่อนบอกว่าเพื่อนแย่หนูไปเลยหนูออกไปเลย
อืม
หรือถ้าสมมติเนี่ยตอนนี้3 ทุ่มแล้วพรุ่งนี้หนูออกกองเช้าแต่เพื่อนบอกว่าเพื่อนแย่หนูก็จะออกไปเลยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเขาหนูจะแบบ คุณลงไปหาครอบครัว
อืม
เขารู้สึกว่า เพื่อนอยู่กับเราในช่วงเวลาที่เราแย่บ่อยมาก เพราะฉะนั้นเราเลยอยากอยู่ตรงนั้นกับเพื่อนบ้างเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนดังกันในรายการ ClubFridayShow และมาถึงวันนี้นะคะ เรามีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการดูรายการของเราด้วยทางแอป oneD ค่ะ
ค่ะวันดีสนุกฟรีดีทุกวันนะคะเป็นแอปที่รวมเอาทั้งซีรีส์รายการละครจากผู้ผลิตชั้นนำมากมายค่ะ
ครับ สามารถโหลดฟรีดูฟรีกันได้แล้ววันนี้นะครับ ทาง App Store แล้วก็ Google Play Store นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางก็คือ www.oned.net นะครับ